หรือว่ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นบ่อยไหมถึงได้มาตั้งนะนะ ตรงเนี้ยนะ มันต้องมีเหตุนะครับนะ ไม่ใช่อยู่ๆเนี่ยเห็นไหมรถใหญ่ๆมาเนี่ย มาเร็วๆเนี่ย นะ ถ้าเกิดเบรกไม่อยู่เบรกแตกเกิดแบบเกิดขึ้นมาใครจะรับผิดชอบล่ะครับ อ้าวถามหน่อย พอเกิดเหตุพวกท่านก็เก็บด่านหนี มันใช่เหรอฮะ ท่านคือเป็นผู้รับใช้ประชาชนกินเงินเดือนภาษีประชาชน สวัสดิการก็มี เบี้ยบำเหน็จบำนาญก็มี เงินเดือนก็พร้อมนะ แต่ในการปฏิบัติแล้วมันตรงกันข้ามนะ ประชาชนมองว่าสิ่งที่พวกท่านปฏิบัติเนี่ย มันไม่ถูกต้องนะ ท่านจะบอกว่าท่านทำตามหน้าที่ท่านมีอำนาจใช่ท่านมีอำนาจแต่อำนาจมันมีขอบเขตนะครับนะ คำว่าพิทักษ์สันติราษฎร์หรือว่าตำรวจผู้รับใช้ประชาชนเนี่ยมันคืออะไร มันต้องปฏิบัติแบบไหนหนึ่งสองสามนะ อันนี้เป็นคำถามจากประชาชนนะครับ เนี่ยครับ พอพวกผมลงมาถามเนี่ยพวกท่านก็เก็บด่านหนีอย่างเงี้ยโดยที่ให้คำตอบไม่ชัดเจน การที่พวกท่านเนี่ยท่านที่บอกว่าได้ได้รับคำสั่งเนี่ย จากผู้บังคับการเนี่ยให้ออกมาตั้งจุดตรวจจุดสกัด ท่านสามารถทำได้ แต่ว่าต้องอยู่ในขอบเขตและระเบียบตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดนะ